បងពូនអើយមើលគេបើលុយមិនសិតតាអុយចុះ
បានเลย
នោះនេះគេបានតាអុយទីនេះមើលនេះគេបានតាដៀល
បានផ្ញើមេនេះជុំមួយអង្គ
បានចំណេចតាយើងហើយ
ដប់ថ្ងៃ
ចំណេចតាគីនេះបងប្អូន
នេះនេះដប់ថ្ងៃ
ដប់ថ្ងៃ
ចិតសិបម៉ឺន
នេះដប់ថ្ងៃបានពីរលើក
นี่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 ค่าแรงของเขานะ สิบวันเองนะ สิบวันเองบางคนนี่ได้ เจ็ดแสน เจ็ดแสนเรียวนะ บางคนนี่ได้แปดแสน เขาตีเป็นเงินไทยก็ห้าหกพันบาทนะ สิบวันนะมึง นะ เออเนี่ยคนที่เขาแบบ มาเจอแบบที่แบบเขา
นี่แหละครับท่านผู้ชม ไอ้บอยมันบอกว่า คนในประเทศมันแรงงานในประเทศมันน่ะ ได้ค่าแรงมากกว่าคนไทยหลายเท่านะ ถ้าตีเป็นขั้นต่ำเนี่ยนะครับนะวันหนึ่งเนี่ยคนเขมรแรงงานเขมรเนี่ยหาเงินได้วันละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ถ้าค่าแรงขั้นสูงนะค่าแรงขั้นสูงเนี่ยได้วันละพันโอ้โหท่านผู้ชม บักบอยมันมาเย้ยคนไทยนะครับนะเย้ยคนเขมรในไทยที่ทำงานในไทยนะอยากชวนเชิญแรงงานเขมรเนี่ยกลับประเทศนะครับนะมาทำงานที่กัมพูชา เห็นคนกัมพูชาออกมาถ่ายคลิปอวดว่าโอ้โห ได้เงินค่าแรงวันละสองแสนเรียวครับท่านผู้ชมนะถ้าตีเป็นเงินไทยก็ หนึ่งพันห้าร้อย ประมาณแปดสิบบาทนะท่านผู้ชม ไอ้บอยมันก็มาเย้ยบอกว่าโอ้โหได้มากกว่าคนไทยได้มากกว่าประเทศไทยอีกที่เขมรจ่ายจริงนะครับนะ โอ้โหบอย กูอยากจะบอกนะในนามที่กูเนี่ยเป็นแรงงานลาวที่มาทำงานอยู่ในประเทศไทยนะ ถ้าว่าเขมรน่ะค่าแรงมันสูงจริง เขมรมันจะหนีมาทำงานที่ประเทศไทยทำไมมันจะพากันหลั่งไหล สองสามล้านคนมาทำงานที่ประเทศไทยทำไมนะบอย ตอนนี้เขมรมันก็ยังทำงานอยู่ในไทย นะ ตีไปสิถ้าว่ามาเก็บลำไยที่จันทบุรีเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยถ้าคนเก็บเก่งเนี่ย วันละ สองพัน สามพัน กว่าบาทนะ กูจะบอกให้ไอ้บอย นะครับ ถ้าว่าประเทศมึงนี่ได้ค่าแรงสูงมากกว่าคนไทยมากกว่าประเทศไทยทำไมมึงไม่เอาคนในประเทศมึงกลับไปทำงานที่กัมพูชาเพื่อประเทศมึงจะเจริญขึ้นนะครับบอยนะมึงอย่าอวดอย่าโอ้คนที่มาทำงานที่ประเทศไทยเขารู้ดีว่าค่าแรงมันเท่าไหร่นะครับนะ อย่างกัมพูชาเนี่ย ค่าแรงขั้นต่ำสองร้อย ร้อยห้าสิบนะครับนะ สูงสุดเนี่ยไม่เกินสามร้อยหรอกนะไอ้บอย อย่าอวดอย่าโอ้นะคนไทยเขาขำยอมรับความจริงให้มันได้ว่าตัวเองเนี่ยนะครับไม่มีจะแดกนะครับนะไม่มีที่จะกินนะ คือได้ข่าวว่าไอ้บอยเนี่ยมันเป็นนักขนขนผักนะไปขายในตลาดนะครับนะมันอวดมันโอ้นะครับเออว่าเจ้าของรถที่กัมพูชารวยกว่าคนไทยรวยกว่า ประเทศไทยโอ้ยถ้าว่ารวยจริงอะประเทศมึงคงเจริญไปนานแล้วไอ้บอยนะครับทุกคนมาดูไอ้บอยอวดค่าแรงนะครับในกัมพูชามากกว่าที่ประเทศไทยนะมันเย้ยคนไทยนะครับท่านผู้ชมนะมารับชมคลิปเต็มของมันครับ
បងពូនអើយមើលគេបើលុយមិនសិតតាអុយចុះ
បានเลย
នោះនេះគេបានតាអុយទីនេះមួយនេះគេបានតាដៀល
បានផ្ញើមេនេះជុំមួយអង្គ
បានចំណេចតាយើងហើយ
ដប់ថ្ងៃ
ដាច់តាគីនេះបងប្អូន
នេះ នេះដប់ថ្ងៃ
ដប់ថ្ងៃ
ចិតសិបម៉ឺន
នេះដប់ថ្ងៃបានពីរលើកបងប្អូន
นี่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 ค่าแรงของเขานะ สิบวันเอง นะ สิบวันเองบางคนนี่ได้ เจ็ดแสน เจ็ดแสนเรียวนะ บางคนนี่ได้แปดแสน เขาตีเป็นเงินไทยก็ห้าหกพันบาทนะ สิบวันนะมึง นะ เออเนี่ยคนที่เขาแบบ มาเจอแบบที่แบบเขาถนัดจริงๆเนี่ย ค่าแรงไม่ได้ถูกๆนะเหมือนที่กูบอกก็แหละนะเดี๋ยวหาว่ากูเนี่ยแบบ ไปถ่ายคอนเทนต์ สร้างเรื่อง นะ อันเนี้ยตัวจริงเสียงจริงเลยนะ เออคือต่ำๆอ่ะเหมือนที่ครูบอกกันแหละต่ำๆเลยก็ประมาณสามร้อยกว่าบาทนะถ้าตีเป็นเงินไทยนะ อันนี้แบบต่ำนะต่ำสุดนะต่อวันนะ สูงสุดก็ประมาณ พันบาท หรือพันนิดหน่อยเนี่ย อัตราก็อยู่อยู่อยู่ที่ประมาณเนี้ยนะ มึงก็ต้องแบบคิดนะว่า เฮ้ยเขาบริหารประเทศยังไงวะจากประเทศที่แบบโคตรแบบ ยากจนน่ะ ประเทศเออประเทศที่แบบไม่มีงานทำนะจนแบบ ตอนเนี้ยขาดแคลนประเทศที่แบบแต่ก่อนนี่คือส่งออกแรงงานอย่างเดียวเลยนะ ไปประเทศเมืองแล้วก็ไปประเทศอื่นแต่ตอนนี้คือกลับแบบคนงานไม่พอนะ ในประเทศกูนะมีแรงงานบังกลาเทศด้วยนะ ทุกวันนี้มีนะ ไซก่อสร้างแบบบางบางไซนี่คือแบบมี คนบังกลาเทศมาทำงานอยู่ด้วยนะมาเป็นกรรมกรมาเป็น แรงงานนะ แต่คนในประเทศเนี่ยคือไปทำงานประเทศมึงหมดอ่ะเนี่ยถึงเขาอยากให้กลับกันไง นะ เออมันมีอีกหลายเรื่องนะที่แบบมึงเนี่ยคือมองประเทศกูเนี่ยมัน ผิดไปนะ มันคนละอย่างกันเลยนะ มึงว่าเสด็จพ่อกูเนี่ยเขาเก่งไหม ระยะเวลาไม่กี่ปีเนี่ย เขาสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศกัมพูชาเนี่ยแบบ ให้แบบเปลี่ยนแปลงเนี่ยเยอะมาก นะ ก็มึงก็วัดจากเนี่ยแรงงานเนี่ย นะไอ้มีบางตัวที่มันบอกว่าค่าแรงเนี่ยถึงวันละร้อยหรือเปล่านะ โถเอ้ย ถึงคนประเทศกูนี่มองว่าคนไทยทุกวันเนี่ยเหมือนกบในกะลานะเนี่ยเออ รู้หรือยังนะ ว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยสิบวันเนี่ยเขาได้กันเท่าไหร่นะ ก็ประมาณห้าหกพันบาทนะ มึงคิดว่ายังไงอะประเทศไทยเนี่ยมันได้แบบเยอะกว่านี้ไหม มันก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่แต่อยู่ที่นี่แบบมันมี เสรีภาพไง อยู่ที่โน่นนะก็ต้องเสียค่าบัตร แต่ละปีค่าตรวจสุขภาพค่าประกันสังคมค่าอะไรนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมาย บางทีนี่เดินไปตลาดเจอสายตรวจเจออะไรเงี้ย โดนรีดไถอีก นะ มึงก็รู้ๆอยู่นะว่าประเทศมึงเนี่ยไอ้พวกเนี่ยมัน ยังไงกันบ้างนะโอ้โหเห็นต่างด้าวเนี่ยเหมือน เหมือนมันเห็นอะไรไม่รู้นะ ถึงมีเอกสารครบอ่ะมันหาเรื่องให้ได้แหละนะ บางคนนี่เขากลัว แล้วก็ต้องอ่ะไป สามสี่ร้อยพันหนึ่งอ่ะอ่ะไปไปให้พ้นๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่นี่ไม่ต้องนะ ก็ขอเวลานิดนึงนะให้เขาปรับแบบให้มันเข้าที่เข้าทางก่อนนะ ก็คือหลังจากนั้นนะกู รับรองเลยว่า ไม่มีถลักแน่นอนเนาะ
นี่แหละครับทุกคนไอ้บอยเขมรมันเย้ยคนไทย บอกว่าแรงงานเขมรที่อยู่ในไทยเนี่ยโอ้โห นะได้ค่าแรงน้อยได้ค่าแรงต่ำนะ อยู่เขมรเนี่ยถ้ากลับเขมรกลับกัมพูชาเนี่ยค่าแรงวันหนึ่งเนี่ยวันละพันห้านะสองแสนเรียวไม่ต่ำนะท่านผู้ชม โอ้โห หนุ่มเขมรไอ้บอย กูอยากจะถามนะตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันคนเขมรหลั่งไหลมาทำงานที่ประเทศไทย นะครับ เอาเงินจากประเทศไทย ไม่น้อยนะครับกลับประเทศนะถ้าไม่ได้เงินไทยนี่เขมรล้มละลายล่มจมนะครับท่านผู้ชมอืมนะ ไอ้ที่บอกว่า ไอ้คนเขมรได้ค่าแรงเยอะๆน่ะนะไม่ต้องถ่ายคลิปอวดโอ้หรอกนะเขารู้ว่าเขมรนะมันชอบจัดละครชอบเล่นละครมันชอบมโนไปเองนะครับ ถ้าว่าค่าแรงสูงจริงแล้วไอ้บอยมันตัวมันเองอ่ะมันก็ยังมาทำงานที่ประเทศไทยนะครับ จนมันเนี่ยได้เงินจากประเทศไทยนะครับมันก็ไปทำธุรกิจขายผักขนผักอยู่ในตลาดนะมันมีเงินก้อนจากไทยแล้วครับเงินบาทไทยนะครับ มันมีปมนะไอ้บอยเนี่ยมันมีปมนะปมอะไรนายจ้างคนไทยไล่มันออกนะครับบอย นะล่าสุดนี่ก็โอ้โห เป็นไงครับนะ ค่าแรงสูง เห็นคนเขมรลักลอบเข้ามาทำงานที่ไทยเยอะแยะมากมายนะครับ